เหล็กปลอกเรามีสองแบบ ถ้าเราทำงานหลวงเราไม่ต้องเอาเหมือนจริง ผมอธิบายไปแล้วก่อนตัวอย่างก่อนนี้ แต่ถ้าเราอยากได้เหมือนจริง เช่นบางครั้งต้องการแบบโชว์ครับ โชว์โชว์โชว์ความสวยงาม เราก็ไปดูข้อจำกัดของวสท มาตรฐานของวสท ว่าเขาให้เราทำอะไรนะครับไม่เราเขียนอะไรยังไงนะครับ เราก็ไปดูตามมาตรฐานวสท ทีนี้ผมทำไว้นะครับ ทำเส้นล่างไว้ท่าน นี่ผมทำเส้นล่างไว้แล้วนะครับ ทั้งเหล็กปลอกเสาและเหล็กปลอกคาน และสำหรับตัวนี้นะครับนะสองชิ้นนี้ผมได้ทำราคาไว้สองแบบ แบบแรกโปรดสังเกต แบบแรกเป็นราคาแบบเหมือนจริงทุกอย่างตามความยาวจริงของเหล็ก แบบที่สองผมทำราคาแบบเป็นชิ้นครับ ทำราคาตามเงื่อนไขของงานก่อสร้างราชการงานอาคาร มันจะได้ เจ็ดจุดห้า แบบที่ตามความยาวเหล็กจริงได้แค่ เจ็ดจุดหนึ่ง เห็นความต่างไหม ต่างกันสี่ สี่ตังค์นะครับ สี่สิบตังค์ เดี๋ยวมาสอนท่านสร้างครับ แล้วจะบอกสอดแทรกเทคนิคด้วยว่าทำยังไงให้มันมีราคาติดไปด้วยนะ อ้าวมาทุกท่านเปิดโปรไฟล์ขึ้นมาครับ Dialog แล้วไปดูดครับ ใช้หลอดดูด ดูดเหล็กมา อันไหนก็ได้ครับ ดูดมาเลย เหล็กหกมิลครับ ดูดมาเลย อ่าพอดูดมาโปรดสังเกตนะ layer มันอยู่ที่อะไรอยู่แล้วครับ หกมิลนะ สีเราไม่ใส่นะ อ่าถ้าท่านอยากจะใส่สีเหล็กท่านก็ทำไมครับ ไปตั้ง material มา เลือกสีมาเท่านั้นเองนะครับ อ่าแต่ตอนนี้เราไม่ใส่ อ้าวทีนี้ทุกท่านมาสังเกตครับ มันเป็นเหล็กหกมิลอยู่ อ้าวมาครับ สร้างเหล็กปลอกเลย triple click หนึ่ง สอง สาม เลือกเหล็กปลอกเสา แล้วกด Build Along Path เรียบร้อยนะครับ อ้าวเหล็กปลอกคานด้วย triple click หนึ่ง สอง สาม แล้วกด Build Along Path เรียบร้อย ตอนนี้ มันเป็นแค่กรุ๊ปครับ ดูด้วย Outliner ครับ ดูด้วย Outliner มันจะมีสถานะเป็นแค่กรุ๊ป อ่าเห็นไหมครับ เนี่ยผมคลิกลงไปมันเป็นแค่กรุ๊ป แต่ผมจะทำมันเป็น Component ทีนี้เนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัด ดูนิดนึงครับ ตั้งใจดูตรงนี้ ผมทำให้เห็น move ให้เห็น ข้างในมันมีเส้นด้วยไหม เทคนิคนะครับ ผมพยายามฟังผมนะครับ เวลาเราอยากได้เหล็กปลอก แล้วเซตราคาไว้แล้ว แล้วนะครับ เวลาไปประกอบร่างเป็น automatic ลากและมีเหล็กปลอกมาด้วย ให้ท่านใส่เส้นคู่กับกรุ๊ปนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเวลาท่าน make component นะครับ ให้ท่านใส่เส้นเข้าไปด้วยใน component นะ อ่ามา ผม top view ครับ และผมลากครอบมันเสีย ลากครอบโดนเส้นข้างในด้วยไหม โดนไหมครับ แต่เราไม่อยากได้อันนี้ทำไงเนี่ย เราก็กดชิปแล้วเราก็ลากครอบสองเส้นนี้มันก็ไม่โดนแล้วอ่าทวนอีกรอบนะครับเราจะทำ component ปลอกเสาลากครอบ กดชิปแล้วก็ลากครอบสองเส้นนี้เสีย ตอนนี้ข้างในเหล็กปลอกมีเส้นด้วยใช่ไหมครับอ่านะจำไว้นะครับทำเหล็กปลอกต้องมีเส้นด้วยเสมออ่า ต่อไปมาที่นี่ครับ ให้ท่านกด G และตั้งชื่อมันนะครับนะกด G และตั้งชื่อมันกด G อ่าแล้วก็ท่านตั้งชื่อว่า เค บี นะครับ เค บี เหล็กปลอกอ่าเราตั้งชื่อกระบี่แล้วก็เหล็กปลอกครับปลอกปลอกอะไรครับไม่ปลอกเสานะ ปลอกเสา แล้วก็เคาะ enter ครับ เดี๋ยวค่อยเซตแกนเดี๋ยวค่อยเซตแกนไม่เป็นไรแกนไว้ทีหลัง เอาต่อไปลากครอบอันนี้ด้วยครับ แล้วก็ make component เป็นกระบี่ปลอกคาน เค บี ปลอกคาน อ่าแล้วกดโอเคครับ create อ่าเรียบร้อยอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเซตแกนให้มันนะครับมาเซตแกนให้มันอ่ะ มาดูพิจารณาที่นี่ ทีนี้ครับทบทวนการเปิดแกนหน่อยเพื่อจะได้เห็นแกนของมันไปที่นี่ครับ Windows เมื่อกี้ครับจำได้ไหมไปที่ไหน Model Info แล้วไปที่ Component ให้ติ๊กที่ Component Access นะครับอ่า Windows Model Info Component Component Access นะครับมันก็จะโชว์ Component Access ขึ้นมา ผมอยากท่านเห็นง่ายๆเท่านั้นเองนะครับในความเป็นจริงเราคลิกขวาแล้วเรากด Change Access เราก็จะมองเห็นเหมือนกันนะครับคลิกขวากด Change Access มันก็จะมองเห็นเหมือนกันแต่มันมันเสียเวลาครับอ่ะไอ้มันมันมองต้องไปคลิกขวาครับเสียเวลาตอนนี้แกนมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม แล้วสังเกตครับลองจินตนาการตามผมเหล็กปลอกเสา ท่านก็ต้องลากขึ้นบนแบบนี้ใช่ไหม ตอนนี้ทิศของมันถูกอยู่แล้ว แต่เราอยากจะเปลี่ยนแกนไว้อยู่ตรงกลางเท่านั้นเองอ่ะมาครับวิธีการเปลี่ยนก็เหมือนเดิมครับคลิกไปที่ component แล้วคลิกไปที่นี่ครับ แล้วก็แตะลงไปที่ตรงนี้เท่านั้นเองนะถ้ามันไม่โดนนะครับมันโดนด้านบนก่อนให้ท่านกดชิปสิครับแล้วไปจับที่กดชิปแล้วไปจับด้านล่างนะครับกดชิปแล้วไปจับด้านล่างครับแล้วคลิกลงไปนะครับอ่าเรียบร้อยครับตอนนี้เคาะ space bar มาแกนเปลี่ยนแล้ว อันนั้นใส่สวยๆอ้าวต่อไปมาที่นี่นะครับทุกท่านมาที่นี่นะ เดี๋ยวเราต้องเซตแกนตามผมครับอย่างนี้อ้าวทิศน้ำเงินต้องมาที่นี่ครับเดี๋ยวทิศน้ำเงินต้องมาที่นี่เมื่อกี้ผมเลยให้ลองท่านเซตแกนไงครับ ทิศน้ำเงินต้องไปทิศนี้ครับ ต้องขึ้นฟ้าอ่าทิศน้ำเงินต้องขึ้นฟ้าครับแบบนี้ ทิศน้ำเงินต้องไปทิศนี้อ่าทิศนี้ ทิศสีแดง ต่อไปทิศสีแดง ต้องไปทิศนี้ นะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายต่อทีหลังว่าทำไมต้องไปทิศนี้ เหตุที่ต้องไปทิศนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเซตตามนี้ แสดงว่าสีเขียวมันต้องไปทางไหนครับ ท่านลองดูความสัมพันธ์มันหน่อย แต่จริงๆเราเซตสองแกน เขียวมันได้ auto อยู่แล้ว เขียวมันก็จะออกมาทิศนี้นะครับ อ่าแต่เดี๋ยวเราจะเซตลำดับหนึ่งคือที่นี่ ส่วนลำดับสองคือเซตที่นี่นะครับ ลำดับสองเซตที่นี่นะ เอามา มาเซตครับ คลิกไปที่ตัวของ Component คลิกไปที่ตัวของ Component แล้วให้ท่านคลิกไปที่นี่ครับ ตัวเซตแกน เราเซตแกนแรกก่อน คลิกลงไปเลย นะครับ แล้วจิ้มไปที่นี่ครับ เซตแกนแรก จิ้มไปที่นี่นะครับ ถ้ามันไม่จับให้กด shift ครับ แล้วมาจับที่นี่ แล้วก็คลิกลงไปครับ แล้วก็ลากคลิปกดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ แล้วก็ลากไปด้านโน้นนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนที่มือที่กด shift ออกได้แล้ว แต่เมาส์ยังกดอยู่ อ่ะผมทวนอีกรอบนะ นะครับ ผมเลือก Component และผม กดไปที่เครื่องมือครับ แล้วมากด shift ครับ แล้วคลิกลงไปที่นี่ ปล่อยได้เลย ตอนนี้ ทีนี้ทิศแรกที่เราจะเซตคือทิศขึ้นบน แล้วตอนนี้มันเป็นสีแดงใช่ไหมครับ กด Tab ครับ random มันกด Tab ให้น้ำเงินขึ้นบน เรียบร้อย ปล่อยนิ้วก่อน อ่า มันยังอยู่ในคำสั่งนะครับ เรายังก็ไม่ยังไม่เคาะ spacebar มา ต่อไปครับ จิ้มลงไปใหม่ แต่มันไม่จับใช่ไหม กด shift เหมือนเดิมครับ ให้มันจับ แล้วท่านลากทิศที่สองมาด้านนี้ น้ำเงินพยายามจะมา เราไม่เอามัน เรา random หาอะไรครับ แดง น้ำเงินก็จะไปจำทิศเดิมของมัน เรียบร้อยครับ คลิกลงไปแล้วเคาะ spacebar ท่านก็ได้ถูกต้องแล้ว อ้าผมทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ต้นนะ มันจะสับสนหน่อย แต่จำเป็นต้องเซตให้เป็นครับ เซตเป็นแล้วท่านทำงานแบบเหาะได้ได้เลยนะ อ่าผมเลือกที่ Component พอเลือกที่ Component ครับ คลิกไปที่คำสั่ง นะครับ Access แล้วท่านกด shift ครับ เพื่อให้จับตรงนี้ให้ได้ พอจับได้คลิกลงไปครับ หลังนั้น ปล่อยนิ้วที่กด shift ได้เลย แล้วลากทิศแรกขึ้นไปด้านบน ด้านบนของ Component แล้วกด Tab ครับ ให้เป็นน้ำเงิน แล้วปล่อยนิ้ว ที่กดเมาส์ หลังจากนั้นทำอีกครับ แต่รอบนี้ก็ต้องกด shift ใหม่ คลิกลงไปครับ แล้วทิศที่สองให้ขึ้นมาตั้งฉากกับหน้าตัดของ ตัวของเหล็กปลอก แล้วให้ท่านกด Tab ครับ ให้เป็นแกนแดงเรียบร้อย เคาะ spacebar มา ตอนนี้ได้แล้ว ทีนี้เพื่อท่านเห็นภาพว่าทำไม ลบสามอันนี้ออกไปหน่อยสามแผ่นนี้ ถ้าท่านได้ตามผมให้ลาก component ออกมานะครับ component ที่ชื่อกระบี่ปลอกคานของท่าน กระบี่ปลอกคานของท่านปึ๊บเห็นไหมถ้ากระบี่ปลอกเสาของท่านต้องอยู่แบบนี้เห็นไหมที่จุด origin แต่ปลอกคานของท่านต้องอยู่แบบนี้ถูกต้องไหมครับ กระบี่ปลอกคานต้องอยู่เหมือนผมอยู่เหมือนไหม เหมือนไหมครับ อ่า ไม่เหมือนไม่เป็นไรเวลาเราไม่มีแล้วเราค่อยไปทบทวนนะมั่งทีนี้ดูผมหรือทำตามผมถ้าทำตามทัน Copy ไปสิครับสิบห้าเซนอีกสองอัน Copy ออกไป ใช้คำสั่ง move ครับคลิก กด Control ล็อกลูกศรชี้ขวาพิมพ์จุดหนึ่งห้า x อย่างน้อยสอง นะครับอ่าผมพิมพ์เมื่อกี้ไม่ไปสักอันหนึ่งเพราะเป็นภาษาไทย จุดหนึ่งห้าแล้วก็ x อย่างน้อยสองครับ x สอง x สามก็ได้อ่าเห็นไหม นี่เป็นเหตุผลนะว่าทำไมถึงต้องเซตให้มันเป็นแบบนี้ครับ เอาทีนี้ทุกท่านมาดูต่อ เปิด assembly ขึ้นมาที่ผมบอกว่าทำให้เราห่อได้นะครับเปิด assembly ขึ้นมา พอทุกท่านเปิด assembly ขึ้นมา ให้ลากครอบสามชิ้นนี้ของเรานี่แหละครับ ลากครอบสามชิ้นของเรา แล้วที่ assembly ของเรามันมีปุ่มปุ่มหนึ่งครับเป็นปุ่ม automatic นะครับ สร้างชิ้นงานแบบ automatic ครับ Auto Assembly คลิกลงไปครับแล้วมันจะดึงเหล็กเข้ามาเห็นไหมครับ อ่ายังไม่ต้องทำอะไรให้มากมายลองลากครับใช้ปุ่มบิวธรรมดา ลองลากอันนี้ไม่ทันไม่เป็นไรนะนี่ผมแค่ตัวอย่างการเซตนะครับท่านไปทบทวนได้พอท่านลากเห็นไหมครับอะไรเกิดขึ้นเห็นไหม เหล็กปลอกมันมายาวตามไหมครับอ่าเห็นไหมครับนี่คือ assembly ซึ่งเราจะต้องใช้ในการเรียนรู้นั่นเอง เราลองคลิกลงไปสมมติท่านลากมาสองเมตรตามผมแล้วกันอ่ะผมลากมาสองเมตรครับสมมติผมลากมาสองเมตร ผมลากมาสองเมตรครับสมมติ แล้วคลิกตามผมนะครับท่านก็จะได้ราคาเปิดคิวปุ๊บมันก็จะมีราคามาด้วยนะนี่เปิดคิวปุ๊บได้ราคาเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกบาท เหล็กปลอกทุกปลอกมีราคาหมดครับเช่นปลอกอันแรกนะครับผมคลิกลงไปราคา เจ็ดจุดหนึ่ง เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องเอาไปใช้งานเดี๋ยวมีสอนนะครับแต่ว่าอันนี้เห็นภาพที่มาให้หมดทุกกระบวนการไม่งั้นเดี๋ยวท่านไปประยุกต์ต่อไม่ได้อ่ะ ตอนนี้ท่านรู้แล้วทีนี้กลับมาที่นี่หน่อยครับ กลับมาที่สองชิ้นนี้ตอนนี้เรารู้แล้วล่ะครับว่าเราได้ราคาแบบไหนเมื่อกี้จำได้ไหมครับผมบอกแล้วว่าข้างบนคิดราคาแบบ วสท คิดตามความยาวเหล็กจริง นะครับข้างบนคิดตามความยาวเหล็กจริงเพราะฉะนั้นเราลองคลิกแล้วลองกด report สิครับราคา เจ็ดจุดหนึ่ง กด report ครับมันก็จะมีการ report ขอโทษครับเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยนตัวนี้ ลืมเปลี่ยนเป็น cost detail report พอเรากด report ครับมันจะบอกว่ามีเหล็กเท่าไหร่ค่าดัดเท่าไหร่อ้าว อันนี้ครับมาจากไหนมาจาก layer คลิกไปที่ layer ครับไปทบทวนการตั้งราคาเหล็ก เราคลิกไปที่ layer เราไปที่ layer อาร์ บี หก ที่ layer อาร์ บี หก เหล็กน้ำหนักเท่าไหร่ครับจำได้ไหมหนึ่งเมตร ศูนย์จุด สองสองสอง อ่าสมมุติว่าอันนี้นะครับสมมุติว่าคิดตามวสท เพราะวสทมันไม่ใช่หลักเกณฑ์งานอาคารมันเป็นหลักเกณฑ์งานทางหรือหลักเกณฑ์งานชลประทานนะครับคิดแบบนี้เขาจะเผื่อเหล็ก สิบ เปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเหล็กกิโลละยี่สิบสองอ้าวสมมุติว่าผมให้ค่าแรงเหล็กนะครับ อ่าให้สูงเลยนะครับให้สูงเลยเท่ากับ สี่จุดหนึ่ง อ่าสมมติใส่ตามหลักเกณฑ์ราคากลาง สี่จุดหนึ่ง นะครับอ่าสมมติใส่ตาม สี่จุดหนึ่ง ลวดผูกเหล็กคิดตามหลักเกณฑ์ราคากลาง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบห้าบาทสมมตินะครับเราก็จะได้ราคามันทันทีครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นะอ่าเมื่อกี้แสดงว่าไอ้ค่าที่เราเปลี่ยนมีผลน้อยมากไม่ใช่จุดหนึ่งนะครับกลายเป็นจุดเท่าไหร่ อ่า เจ็ดจุดหนึ่งสอง เพราะเราให้ค่าเหล็กเพิ่มค่าแรงเพิ่มไหมครับเมื่อกี้อ่าให้ค่าแรงเพิ่มนะเอาต่อไปครับมาดูที่นี่ ที่นี่นะครับผมใช้ dimension เช็คสิ่งนี้ให้เราดู สามสิบคูณสามสิบ ถ้าเส้นรอบวงเท่าไหร่ครับ หนึ่งจุดสอง ไหม หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นความยาวเหล็กปลอกตามหลักเกณฑ์ราคากลางงานอาคารก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ครับ หนึ่งจุดสอง คูณจุดสองสองสอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองหกหกสี่ นี่คือน้ำหนักเหล็กปลอกตามหลักเกณฑ์งานอาคารไม่เหมือนเมื่อกี้ เมื่อกี้วัดตามความยาวจริง ถ้าเหล็ก ปลอกเท่านี้ลวดผูกเหล็กคูณจุดศูนย์สามเข้าไปครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าเก้าสอง อ่าไปดูครับ คลิกตามผมได้เลยคลิกไปที่ Object แล้วคลิกไปที่เหล็กปลอกข้างล่าง ถ้าท่านคลิก Object แล้วท่านคลิกไปเหล็กปลอกข้างบนลองคลิกดูครับ มันไม่มีอะไรโชว์ขึ้นมาเพราะเราไม่ได้ตั้งราคาที่ Object ครับแต่ถ้าเราคลิก Object แล้วเราไปคลิกที่เหล็กปลอกด้านล่างอะไรเกิดขึ้น มันจะอ่านวัตถุออกมาเป็นชิ้นเห็นไหมครับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเหมือนที่เราเคยศึกษามาก่อนหน้านี้ หนึ่งชิ้นน้ำหนักเท่าไหร่ ศูนย์จุด สองหกหกสี่ กิโลก็เมื่อกี้กดเครื่องคิดเลขให้ดูแล้วแล้วน้ำหนักของลวดผูกเหล็กเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้าสอง อ่าเห็นไหมครับตรงนี้ผมใส่ให้เลยแก้เป็น สี่จุดหนึ่ง เท่ากัน นะครับแล้วท่านสังเกตถ้าเป็นหลักเกณฑ์งานอาคารเผื่อน้อยกว่าด้วยซ้ำไปเผื่อแค่เท่าไหร่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราไปดูซิสมมติเราให้ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ และเราเผื่อน้อยกว่าด้วยซ้ำไป ปรากฏว่าคิดแบบงานอาคาร เจ็ดจุดเท่าไหร่ ห้าสอง ถ้าคิดแบบวสท คิดแบบงานทาง คิดแบบงานชลประทานเท่ากับเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดหนึ่งสอง เห็นไหม อะไรถูกกว่า คิดแบบวสท แต่คิดแบบงานอาคารแพงกว่า อ้าวทีนี้ โปรดสังเกตไว้อีกว่าอันล่างก็อยู่ใน layer หรือ tag อาร์ บี หก อันบนก็อยู่ใน layer หรือ tag อะไรครับ อาร์ บี หก แล้วทำไมข้างบนมันถึงอ่านแบบความยาวจริง เพราะเราไม่ได้ตั้งแบบ Object แต่ข้างล่างเราตั้งแบบอะไรไว้ด้วยครับ แบบ Object ถ้าท่านตั้งแบบนี้ ดูนะ ตั้งแบบนี้ด้วย แล้วก็ตั้งแบบนี้ด้วย มันจะอ่านที่อะไรก่อน Object ทีนี้เราลองลบราคา Object สิครับข้างล่าง คลิกลงไปแล้วกดที่ Object แล้วท่านลบราคาทิ้งให้หมด ผมลบทิ้งให้หมดทั้งสามบรรทัด กดโอเค ตอนนี้ข้างล่างตั้งราคาแบบ Object อีกไหมครับ ไม่ตั้งแล้ว พอไม่ตั้งแล้วท่านคลิกราคาใหม่ มันจะราคาเท่ากับด้านบนแล้วครับ เป็นเจ็ดจุดเท่าไหร่ เจ็ดจุดหนึ่งสอง นะครับ